กรรม ทั้งหมดแล้ว ถึงเวลาที่จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ที่ต้นทุนต่ำมาก เพราะบุญกุศลที่ติดตัวมาจะมีน้อยมาก แม้ว่าจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ส่วนใหญ่ความเป็นอยู่ จะลำบากยากแค้น บางรายความเป็นอยู่เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์อีก ดังที่เราได้พบเห็นอยู่มากมายในโลกเรานี้ และคนพวกนี้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็มักจะสร้างแต่กรรมชั่ว เพราะความคุ้นชินของจิต ที่ มีอดีตมาจากอบายภูมิ ดังนั้น อนาคตของพวกนี้ก็จะกลับไปชดใช้กรรมในอบายภูมิอีกค่อนข้างจะแน่นอน จะหมุนเวียนไปในลักษณะนี้ไม่มีจบไม่มีสิ้น การที่เรามีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ นอกจากเราจะมาใช้กรรมเก่า ทั้งดีทั้งชั่วแล้ว เรายังมีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ ซึ่งก็มีทั้งกรรมดีคือบุญกุศล และกรรมชั่วคือบาปเช่นกัน ตรงนี้แหละที่เราจะมีโอกาสเลือกว่าเราต้องการอนาคตของเราอย่างไร หากเราต้องการที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องมีทุกข์อีก เราก็ต้องชำระจิตให้บริสุทธิ์ ชนิดที่ว่าปราศจากกิเลสทั้งปวง บรรลุอรหันต์เข้านิพพานไปเลย แต่หากเราต้องการเพียงแค่จะรักษาอัตภาพความเป็นมนุษย์ และให้เป็นมนุษย์ที่ต้นสูงต้นทุนสูงในชาติต่อไป เราก็หลีกเลี่ยงการทำบาปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หมั่นสร้างกุศลให้มากๆ ขัดเกลากิเลสออกจากใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อจะได้ทุกข์น้อยที่สุดในชีวิตนี้ และเผื่อไปถึงชาติต่อไปด้วยเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปถึงขั้นชำระจิตให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวง เพื่อบรรลุอรหันต์ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกหรอก เพราะตรงนั้นอาจเป็นเรื่องไกลตัวเราเกินไป บางท่านอาจจะไม่เชื่อหรือไม่ค่อยเชื่อว่ามันเป็นวัฏจักรอย่างเช่นนี้ เพราะมันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ผู้เขียนเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงจากเรื่องนี้ เพราะยังไม่มีบุญบารมีพอที่จะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้บังเอิญมันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆแล้ว สามารถพิสูจน์ได้ทางจิต ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นปัจจัตตัง คือรู้ได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าผู้เขียนจะไม่มีบุญวาสนาที่จะรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่จากการที่ได้ศึกษาจากหนังสือธรรมะที่ผู้รู้ทั้งหลายท่านได้กรุณาถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้า ตลอดจนประสบการณ์ตรงของท่าน และเมื่อผู้เขียนนำเอาหลักตรรกะมาพิจารณาดูแล้ว ผู้เขียนก็มองเห็นในเหตุในผลของมัน จึงค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าเป็นจริงดังว่าทุกประการ เลยทำตัวเป็นชาวพุทธที่ไม่ดี คือไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่บอกต่อๆกันมา หรือสิ่งที่เขียนในตำรา จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตนเอง แต่ผู้เขียนก็ด่วนเชื่อไปเสียแล้ว โดยหวังลึกๆว่าสักวันหนึ่ง คงจะมีบุญวาสนาพอ ที่จะได้มีประสบการณ์ตรง คือสามารถที่จะรู้ได้ด้วยตนเอง สี่ คนดีทำชั่วได้ยาก การที่เราจะสามารถรักษาอัตภาพความเป็นมนุษย์ไว้ในชาติต่อๆไปได้นั้น เราจะต้องทำตามธรรมข้อแรกที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่ทำบาปทั้งปวงเสียก่อน ที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ให้ทำบาปทั้งปวงนั้น เพราะท่านรู้ว่าเมื่อทำบาปไปแล้วมันจะเป็นวิบากติดตัวไปตลอด ไม่มีทางล้างได้เหมือนอย่างที่ศาสนาอื่นๆสอน ต่อให้ทำบุญขนาดไหนก็ไม่สามารถลบล้างได้ ไม่มีการไปหักกลบลบกัน แบบที่ว่าทำบุญไปร้อย แล้วไปทำบาปเจ็ดสิบจึงยังเหลือบุญสามสิบอะไรทำนองนั้น บุญจึงอยู่ส่วนบุญ บาปอยู่ส่วนบาป เมื่อเราทำไปแล้ว เราก็มีหน้าที่รอรับผลของมันเท่านั้น ไม่มีทางเป็นอื่น และในการทำบาปนั้น นอกจากเราจะต้องได้รับโทษตามกฎแห่งกรรมแล้ว บางกรณียังต้องรับโทษตามกฎหมายบ้านเมืองอีกด้วย นอกจากนี้ยังจะมีเจ้ากรรมนายเวรจ้องจะตามเอาคืนอยู่ตลอดอีกต่างหาก เปรียบเทียบกับในทางโลก หากเราไปทำความเจ็บแค้นหรือความเดือดร้อนให้กับใคร ถ้าการกระทำนั้นเป็นการผิดกฎหมาย เราก็ต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดด้วย และหากคนที่เราถูกกระทำหรือญาติพี่น้องของเขาผูกใจเจ็บเรา เขาก็ยังตามแก้แค้นหรือเอาคืนจากเราอีก จนกว่าเขาจะหมดความแค้น หรือจนกว่าเขาจะพอใจ ดังนั้น เมื่อเราพลาดไปทำบาปเขาแล้ว เราจะต้องเผชิญกับวิบากหรือผลของมัน เป็นสองหรือสามเท่าด้วยเหตุผลดังกล่าว บาปหรือกรรมนั้นไม่มีการล้างไม่ว่าโดยกรณีใดๆ เพียงแต่ว่าเราสามารถหนีวิบากนั้นไปได้ตราบเท่าที่เรามีกำลังจะหนีเท่านั้น ผู้ที่จะพาเราหนีก็คือบุญ แต่ว่าจะหนีได้มากได้น้อย ได้นานแค่ไหน ก็สุดแต่ว่าบาปที่เราทำกับบุญที่เราทำต่างมีกำลังแรงขนาดไหน ตัวอย่างง่ายๆของการที่บุญจะพาเราหนีบาป ก็เหมือนกับว่าเมื่อเราไปแกล้งเพื่อน แล้วเราก็วิ่งหนีเขา เขาก็จะวิ่งไล่ก็แก้คืนเรา แต่บังเอิญเราวิ่งเร็วกว่าเขา เขาก็ไล่เราไม่ทัน เราก็ปลอดภัย หรือกรณีที่บุญสามารถแก้หรือป้องกันการส่งผลของบาป เช่นเวลาฝนตก หากเราเดินตากฝน เราก็ต้องเปียกแน่นอน แต่ถ้าเรามีร่ม เราก็จะไม่เปียกฝน บาปบางอย่างที่จะส่งผลให้เราเปรียบเหมือนฝนตก แต่บังเอิญเราทำบุญบางอย่างที่เปรียบเหมือนร่ม ให้เราไว้กันฝน เราก็รอดจากการเปียกฝน ในทางโลก เมื่อเราแกล้งเพื่อน เราวิ่งหนีเขาได้ เพราะเรารู้ตัวว่าเขาวิ่งไล่ตีเรา หรือเวลาฝนตก เราก็รู้จักที่จะเอาร่มมากางกันฝน แต่ในเรื่องของบาปบุญ เรื่องของการส่งผลของกรรม เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินกว่าสติปัญญาของเราจะทราบว่า มันจะส่งผลอย่างไร ส่งเมื่อไหร่ ส่งแบบไหน เพราะมันเป็นหนึ่งในสี่เรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอจินไตย คือเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะรู้แจ้งแทงตลอด คนธรรมดา หรือแม้แต่พระอรหันต์ยังไม่ทราบรายละเอียดเลย ดังนั้นเราจึงไม่มีโอกาสที่จะรู้ตัวล่วงหน้า เพื่อหนีหรือเพื่อป้องกันเวลาที่ผลของบาปแต่ละอย่างนั้นจะส่งให้เรา เราทำได้เพียงแต่พยายามไม่ทำบาป แล้วสร้างบุญให้มากๆ แล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเท่านั้นเอง บางท่านอาจมีประสบการณ์เรื่องการแก้กรรมหรือตัดกรรม ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องการแก้เวรกับเจ้ากรรมนายเวรมากกว่า บาปหรือกรรมที่เราทำไปแล้วนั้น ล้างไม่ได้ แก้ไม่ได้ ตัดไม่ได้อย่างแน่นอน แต่การที่เกิดเวรกับเจ้ากรรมนายเวรนั้น อาจขออโหสิกันได้ ถ้าเราสามารถสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวร เพื่อขออโหสิจากเขา และเขายอมอโหสิให้ ก็เป็นอันว่าหมดเวรกับเขา เหมือนในทางโลกที่เราเห็นเห็นกัน หากเราไปทำความเสียหายหรือเจ็บแค้นกับใคร แล้วเราไปขอขมาเขา หากเขายอมรับ เขาอโหสิให้ ก็เป็นอันว่าเขาไม่จองเวรกับเรา ทุกอย่างก็จบกันแค่นั้น แต่เขาจะยอมหรือไม่ยอมนั้นเป็นสิทธิ์ของเขา เราไปบังคับเขาไม่ได้ ในโลกที่เราอยู่กันนี้บางครั้งเราทำผิดแต่ไม่มีใครรู้ใครเห็น เราก็ไม่ต้องรับโทษ หรือแม้จะถูกจับได้แต่กฎหมายอาจเอาผิดเราไม่ได้เพราะขาดหลักฐานที่แน่ชัด หรือเป็นเพราะมีเงินมากพอที่จะจ้างทนายที่เก่งกาจสามารถช่วยให้เราชนะคดีนั้นๆได้ทั้งๆที่ทำผิดจริง แต่ในความเป็นจริงหรือตามกฎแห่งกรรม การกระทำทุกอย่างของแต่ละคน ไม่ว่าจะทำที่ไหนเวลาใดมีใครรู้ใครเห็นหรือไม่ก็ตาม การกระทำนั้นๆ จะถูกบันทึกไว้แล้วว่าเราทำสิ่งนั้นซึ่งจะต้องได้รับผลอย่างไร บางกรณีก็ได้รับผลในชีวิตปัจจุบัน แต่บางกรณีก็รับผลชาติหน้าหรือในชาติต่อๆไปตามกฎแห่งกรรม และดังที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นว่าในกรณีที่ทำกรรมชั่ว นอกจากจะได้รับผลตามกฎแห่งกรรมแล้วขณะเดียวกันคู่กรณีที่เราไปทำให้เขาเดือดร้อน ให้เขาเสียหายเขาก็อาจจะโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเรา ขอเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราและจ้องที่จะแก้แค้นเราทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้าจึงได้บอกว่าหลักสำคัญในชีวิตข้อที่หนึ่ง คือการไม่ทำบาปทั้งปวงหรือละความชั่วเสีย จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมติดตัวเราไป และการที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะเป็นบาปหรือไม่เป็นความชั่วหรือไม่ ท่านก็บอกว่าให้ยึดหลักง่ายๆคือศีลห้าข้อซึ่งเป็นปกติวิสัยของมนุษย์นั่นเอง ที่จะหนึ่ง ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ข้อสอง ไม่ลักขโมยของผู้อื่นหรือเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวโดยเจ้าของไม่อนุญาต ข้อสามไม่แย่งของรักของหวงของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของ ข้อสี่ไม่ใช้วาจาของเราไปทำให้ใครเดือดร้อนเสียหาย และข้อห้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับของมึนเมาหรือของมัวเมาต่างๆเพราะจะทำให้ขาดสติ และไปทำผิดในข้ออื่นๆหากเราละเว้นทั้งห้าข้อนี้ได้อย่างเด็ดขาดก็รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราไม่มีทางทำบาป ไม่มีทางทำความชั่วได้เลยนั่นเท่ากับว่า เราได้ทำตามธรรมะข้อที่หนึ่งของพระพุทธเจ้าแล้ว ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในชาตินี้หรือชาติต่อๆไปเราก็จะไม่มีวิบาก หรือผลของกรรมชั่วที่จะส่งผลให้เรา ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรใหม่ที่คอยจ้องทำร้ายเราอีกต่อไป <coughs> จะมีก็แต่วิบากเก่าที่หลงเหลืออยู่ยังใช้ไม่หมดเท่านั้นที่จะนำความเดือดร้อนมาให้เรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนดีทำชั่วได้ยาก คนชั่วทำชั่วได้ง่าย เราก็ลองทำใจให้เป็นกลาง พิจารณาตัวเอง ทบทวนดูพฤติกรรมที่ผ่านๆมาของเราว่าเราเป็นคนแบบไหน โดยให้สังเกตว่าเมื่อมีเหตุจูงใจที่จะให้ทำให้เราผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง ในห้าข้อข้างต้น แล้วเราตัดสินใจทำในทันทีทันใดโดยไม่ต้องคิด นั่นคือเราทำชั่วได้ง่ายมาก หรือเราคิดไตร่ตรองอยู่นานพอสมควร แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจทำ นั่นคือเรายังพอมีสติมีคุณธรรมอยู่บ้าง แต่ในที่สุดเราก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสยอมทำชั่วจนได้ หรือหลังจากคิดไตร่ตรองสักพักหนึ่ง แล้วเราตัดสินใจไม่ทำ เพราะสติตามมาบอกเราว่านั่นคือบาป นั่นคือความชั่ว ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเอาชนะกิเลสได้ในที่สุด แม้จะลังเลอยู่นานก็ตาม หรือเราไม่เสียเวลาคิด คือตัดสินใจเลย เพราะสติและคุณธรรมที่มีอยู่ในใจเรา จะบอกให้เราปฏิเสธได้ทันทีว่าไม่ทำเด็ดขาด เมื่อได้คำตอบว่าส่วนใหญ่เรามีปฏิกิริยาอย่างไร กับเหตุจูงใจที่จะทำให้เราผิดศีล เราก็จะได้คำตอบหรือรู้ตัวเราเองว่าเราเป็นคนแบบไหน และเราควรที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเราแค่ไหนอย่างไร ห้า คนดีทำดีได้ง่าย ดังที่ได้กล่าวแล้วข้างต้นว่า การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น นอกจากจะมาใช้กรรมเก่าทั้งดีทั้งชั่วแล้ว เรายังมีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ ซึ่งก็มีทั้งดีและชั่วเช่นกัน เรามีโอกาสที่จะสร้างกุศล เพื่อเก็บเป็นทุนไว้สำหรับชาติต่อๆไปได้ แต่หากเราเกิดมาชาตินี้ เราไม่ทำบาปเลย แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่สร้างกุศลเลย ก็เรียกว่าเท่าทุน เราก็ได้แต่ใช้ของเก่า ไม่ว่าจะเป็นผลของบุญหรือผลของบาปจากชาติก่อน เหมือนเรามีเงินอยู่ร้อยบาท แล้วเราก็นั่งใช้วันละบาทสองบาท โดยไม่รู้จักหามาเพิ่มเติม วันหนึ่งเงินร้อยบาทนั้นก็ต้องหมดไม่เหลือ ผลบุญที่ติดตัวเรามาจากชาติก่อนก็เช่นกัน วันหนึ่งก็ต้องหมดไป หรือเหลือน้อยลงไป หากเราไม่รู้จักหามาเพิ่มเติม ขณะที่มีชีวิตอยู่ชาตินี้ ที่สำคัญก็คือ เราไม่รู้ว่าตอนเรามาเกิดนั้น เรามีทุนมาเท่าไหร่ นั่นคือ เรามีผลบุญเท่าไหร่ เรามีผลบาปเท่าไหร่ หากชาตินี้เราเท่าทุน คือไม่ได้ทำเพิ่มทั้งบุญและบาป เรากินของเก่าไปเรื่อยๆ วงเล็บ แต่ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะไม่พลาดไปทำบาปเข้าในชาตินี้ ปิดวงเล็บ ตอนตาย เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า เรามีสิทธิ์จะเกิดใหม่เป็นมนุษย์หรือไม่ หรือแม้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์ ก็คงเป็นมนุษย์ที่ต้นทุนต่ำมาก ที่แน่นอนก็คือจะต้องต่ำกว่าชาตินี้ เพราะเรากินบุญเก่ามาเรื่อยๆ ชีวิตในชาติใหม่นั้นก็จะต้องเลวร้ายกว่าชีวิตในชาตินี้แน่นอน เราคงจะพบแต่ความรำเค็ญ ความยากลำบาก เลือดตากระเด็นทั้งชีวิต ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้เราประมาท ให้สร้างบุญด้วยการทำกุศลให้ถึงพร้อม นั่นคือทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อเป็นทุนไว้สำหรับชีวิตในชาตินี้ ชาติหน้า และชาติต่อๆไป การทำความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำทาน ซึ่งส่วนใหญ่พอพูดถึงการทำบุญทำทาน ก็มักจะนึกไปถึงว่าต้องใช้เงินทั้งสิ้น และจะมีคนจำนวนไม่น้อย ที่บอกว่าคงต้องรอเอาไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่พร้อม ก็ยังต้องดิ้นรนต่อสู้กับชีวิต วันหนึ่งวันหนึ่งแทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว จริงๆแล้ว หากเรามาลองพิจารณาให้ถ่องแท้ เราจะพบว่าการทำกุศลให้ถึงพร้อม หรือทำความดี หรือที่เรียกว่าทำบุญทำทานนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสักบาทเดียวก็สามารถทำได้ อย่างเช่น ในกรณีที่เรานั่งรถประจำทาง แล้วเราสละที่นั่งให้กับผู้ที่อ่อนแอกว่าเรา หรือกรณีที่เรามีรถส่วนตัว แล้วเราเอื้อเฟื้อให้เพื่อนหรือคนในละแวกบ้านเรา ที่จะไปในทิศทางที่เรากำลังจะผ่านไป ได้อาศัยนั่งไปกับเรา การช่วยพาคนแก่หรือคนตาบอดข้ามถนน การช่วยทำธุระเล็กๆน้อยๆให้ผู้อื่น หรือในกรณีที่เดินไปตามถนน แล้วเห็นเปลือกกล้วยตกอยู่ คนไม่ทันระวัง อาจมาเหยียบแล้วหกล้มเป็นอันตรายได้ เราก็หยิบไปทิ้งถังขยะ หรือแอบไว้ข้างทาง ตรงที่ที่น่าจะไม่เป็นอันตรายกับผู้อื่น หรือการที่เราช่วยให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการเอาใจช่วยผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ที่อยากให้เขาทำสิ่งนั้นๆสำเร็จสมความปรารถนา ก็ล้วนเป็นการทำความดี การที่เราเห็นมด เห็นแมลง หรือสัตว์ชนิดใดก็ตาม ที่ตกอยู่ใน